갑자기 내게 나타나준 너
ตอนนี้อยู่ที่เยาวราชนะครับ อยู่ มาจากวัดมังกรหรือวัดเล็งเดยี นะ เดินตรงมาถึงสถานี MRT วัดมังกรนะครับ ตรง เจริญกรุง 21 เดี๋ยวเราจะข้ามถนนตรงนี้นะครับ เราจะข้ามถนนตรงนี้ ข้ามไป ที่ เจริญกรุง 16 นะครับ ข้ามไปที่เจริญกรุง 16 เข้าซอยนะ ข้างๆ MRT วัดมังกรนะครับ เข้าไป ครับ ซอยนี้ต้องระวัง กระเป๋าตังค์ ครับ ครับเข้าซอยนี้เจริญกรุง 16 เข้ายากนิดหนึ่ง นี่ขาย กานาชัย แต่เราไม่ได้มาตรงนี้เรามา ร้านอาหารนะครับ ร้านนี้เลยชงเต๋อ นะครับนี่ ชงเต๋ออยู่ตรงนี้ ชงเต๋อ นะครับ ชงเต๋อนี่เข้ามาซอยมานิดเดียวถึงครับนี่กาแฟ ร้านเล็กๆนะ ในร้านนะครับ คนมากินนะ มากินอะไรครับ สามก๊ก สามก๊กเป็นกุ้ยช่ายทรงเครื่อง นี่ใช้เท้านะใช้เท้าทำหรือเปล่าเนี่ย <laughs> มีหีบกุ้ง นี่ มีอะไรอย่าง เราอยู่ที่ร้านชงเต๋อนะครับเจริญกรุง 16 มาด้วยรถไฟฟ้า MRT จะง่ายที่สุดก็คือลงสถานีวัดมังกรอยู่หลังสถานีเลยเดินเข้ามาในซอย 16 เนี่ยร้านอยู่ร้านที่ 2 ซ้ายมือนะครับเข้ามาก็จะเป็นบรรยากาศเล็กๆนะสไตล์ฮ่องกงฮ่องกงเยาวราชเยาวราชนะครับก็ขายติ่มซำกาแฟมีหลายอย่างนะลองมามีข้าวขายด้วยนะครับลองมาชิมกัน มาก่อนเที่ยงนะครับเมื่อกี้เรามาถึง 11 โมงนิดๆ 11 โมงก็ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ นี่ตอนนี้เริ่มใกล้เที่ยงคนก็จะเริ่มเต็มนะครับร้านนี้ปิดช่วงเย็นนะมาก่อน 5 โมงเย็นอเมริกาโน่เย็น นี่ คือเมนู ข้าวไก่นุ่มนะครับ ก็จะเสิร์ฟพร้อม ชาจีนเย็น นะและใน อันนี้อะไรโอ้มีกานาชัยด้วยกานาชัยแล้วก็น้ำซุป นะใช่ไหมซุปไหม ซุปต้องสด โอเค เชิญรับประทานครับ สั่งจานเดียวก็เต็มโต๊ะแล้วเนี่ยไข่เป็นมะตูม จิ้ม ขนมปังหน้ากุ้ง อันนี้อะไรขนมจีบอ๋อแล้วก็ซาลาเปา ลาวาโอเค ก๋วยเตี๋ยวหลอด แล้วก็สามกษัตริย์